สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ฟ้าออกมาข้างนอกเพราะว่าติดธุระค่ะ แล้วตอนนี้อยู่ใน ร้านที่อยู่ในใต้ดินนะคะ เป็นร้านอาหารแถวนี้มีร้านอาหารเยอะแยะ แล้วก็มี อาหารที่สามารถเลือกหลาย ๆ อย่างนะคะ วันนี้ฟ้าได้สั่งก๋วยเตี๋ยวโหลซือเฟินมานะคะ นอกจากโหลซือเฟินนะคะ ร้านนี้ยังมีอาหารพื้นเมือง เขาเรียกว่าโปโปจี มันก็เป็นอาหารหมาล่า เอาไม้มาเสียบ ของแล้วก็แช่อยู่ในน้ำจิ้มที่ทำจากน้ำมันพริก แล้วก็มีงา แล้วก็แกงเนี้ยมันทำจากสมุนไพรต่างๆ
哦，你是个小的。来，你们坐。
มีเต้าหู้เหม็นด้วยนะคะ อยู่ในร้าน ฝั่งตรงข้าม ร้านนี้มีคนมาทานเยอะนะ แล้วก็ร้าน อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันก็มีก๋วยเตี๋ยวโรเซอร์ แต่ว่าไม่ค่อยมีเข้าไปเลย ไม่ค่อยมีคนเข้าไปเลย เห็นไหมร้านนี้ คนมันน้อย ในเมืองเฉิงตูมีหลายที่มีอาหารอร่อยนะ เพราะว่าคนเสฉวนถนัดในการทำอาหาร ตอนนี้ ฟ้าอยู่ในใต้ดินของสนามจตุรัสเรียกว่าอินสือกวางฉาง แถวนี้ มันเป็นศูนย์กลางของเมืองเฉิงตูนะคะ เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียง ฝั่งนู้นมันเรียกว่าไท่กูหลี่ ถ้าใครสนใจของฟุ่มเฟือยสามารถเข้าไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ใครอยากมาตรงนี้สามารถนั่งรถไฟใต้ดิน สาย 3 แล้วก็ลองอยู่ในสถานีรถไฟถนนชุนซี ตรงนี้คือทางเข้าของ ร้านอาหารใต้ดินนะคะ มันอยู่ในล็อบ2นะคะ ให้บรรยากาศให้ดูหน่อย ตึกนี้มีอักษรอังกฤษที่เรียกว่าอีสตาน อยู่ในชั้น7เนี้ย มีร้านอาหารอร่อยมาก เพราะว่าฟ้าเคยพาลูกค้าไปกินด้วยกันเป็น ลูกค้าคนไทยเขาบอกว่า รสชาติมันต้นตำรับนะ แล้วก็ดึกนี้ IFS มีแพนด้าตัวหนึ่งกำลังปีนกำแพงอยู่ มันก็เป็น สถานที่อะที่พวกคนที่มาจากต่างจังหวัดหรือว่าที่อื่น พวกเขามาแล้วก็จะเข้าไปดูอยู่ในตึกนี้ ในประเทศจีนที่ไหนมีสนามจัตุรัสกว้างขวางอะก็จะมี รถขายของอะเป็นแบบร้านเล็กๆเหมือนแบบนี้ สีแดงนี้เราเรียกว่าปิ้งถังหูหลู่ข้างในมีผลไม้แล้วก็ภายนอกอ่ะเป็นของหวาน ปกติในสถานที่ที่มีคนเยอะมักจะมีตำรวจ ดูแลความปลอดภัยอยู่ตรงนี้ รถคันนั้นนะที่มีอักษรสีแดงเป็นรถของตำรวจ วันนี้อากาศประมาณ 10 องศา คิดว่าไม่ได้หนาวมาก จริงๆแล้วเปรียบเทียบกับภาคเหนือของประเทศจีน ภาคใต้อะ มันคิดว่ามันหนาวกว่า เพราะว่าทำไม เพราะว่าในภาคเหนือ แม้ว่ามีหิมะตกอยู่ในภายนอกใช่ไหมอยู่ในข้างนอกมันหิมะตก แต่ว่าอยู่ในห้องอะมีฮีตเตอร์แล้ว มันจะอบอุ่นอะองศาอยู่ในห้องอยู่ประมาณ 20 กว่าองศา แต่ว่าอยู่ในภาคใต้อะในห้องนี้ ไม่มีฮีตเตอร์ มันหนาว ตอนนี้จีนรักษาความสะอาดมาก รัฐบาลต้องจ้างคนมาทำความสะอาดอยู่เสมอ เหมือนลุงคนนี้ สิงหาคมของปีหน้านะคะ จะมี การแข่งขันกีฬายิ่งใหญ่สำหรับนักศึกษาที่มาจากทั่วโลก แล้วก็ เดือนนี้ในวันที่ 29 จะมี การวิ่งเพื่อต้อนรับ กิจกรรมการแข่งของครั้งนี้ค่ะ มันเป็นครั้งที่ 31 นะคะ ถ้าวันนั้น ฟ้าว่างฟ้าก็จะไปถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้กำลังรอข้ามถนนอยู่ ในถนนจีนนะมักจะมีตำรวจ ยืนอยู่ในทุกที่เลย ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นจะสามารถขอความช่วยเหลือจากตำรวจ คนที่เคยดูคลิปของฟ้าอาจจะเคยเห็นฟ้าถ่ายวิดีโอเป็นแบบ หม้อไฟหม่าล่า แล้วก็เป็นไม้เสียบนะคะ แนะนำมากินอยู่ในร้านนี้ มันเรียกว่ากังหวันฉางอู่ชี่เสี่ยวจุนกัน มันมีหลายสาขาแต่ว่าอร่อยทุกสาขานะคะ ตอนนี้ฟ้านั่งอยู่บนรถเมล์แล้วค่ะ เดี๋ยวต้องกลับบ้าน ตอนนี้เป็นเวลาเลิกงานแล้วค่ะ แล้วคนแน่นมาก เมื่อกี้นี้เห็นคนขึ้นรถแล้วใช้มือถือมาติดไว้ อันนั้นเป็นเครื่องเซ็นเซอร์ อยู่ในจีนนะเราสามารถใช้มือถือมาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ นั่งรถเมล์มันไม่แพงที่ตามครั้งขึ้นรถ ไม่ว่าจะไปถึงไหน 10 บาท คนละ 10 บาทต่อครั้งค่ะ อยู่ข้างๆของคนขับรถบัสจะมีแผ่นอะ มันเป็นพลาสติก เอามากั้นไว้เพื่อป้องกันคนขับรถ เพราะว่าบางทีอาจจะก็กลัวว่ามีคนเขาเหมือนแบบอารมณ์ไม่ดีหรือว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจะไปรบกวนคนขับรถมันจะอันตราย อยู่บนรถเมล์ก็มีตำรวจด้วยค่ะ เดี๋ยวฟ้าต้องลงรถแล้ว ต้องนั่งอีกหนึ่งสถานีแม้ว่ารถติดแต่ว่าก็รู้สึกว่าเดินทางมันไม่ช้านะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ฟ้าเดินทางประมาณ4กิโล ใช้เวลาแค่10นาที ตอนนี้ต้องไปซื้อของอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เข้ามาแล้วค่ะ แล้วเมื่อกี้นี้เข้ามาแล้วเขาให้ฟ้า ให้เขาดู QR code ที่บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของฟ้านะคะ ถ้ามีอาการที่เป็นแบบไม่โอเค เขาจะไม่ให้เข้ามา ตอนนี้ประเทศจีนน่ะก็ใช้เครื่องนี้มาจ่ายค่าใช้จ่ายของสินค้านะคะ โดยอัตโนมัติสแกนแล้วสามารถใช้มือถือมาจ่าย แล้วมันสามารถประหยัดเงินของเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องจ้างคนมาเก็บเงิน